มันกัดไหลมือเดี๋ยว น้องก็แบบ
เพิ่มรักนะ
น้องใส่ใส่ตับด้วยนะ
น้ำแข็งเลยก็ตา
ไปแป้งเดือนเบียร์เลยนะ เอ๊ะน้องไม่ค่อยกินเลยนะโย
ไม่กินเหล้าเลย
อ่ะ
ไม่กินเหล้าเลย
ไม่กินเหล้าแต่กินเบียร์เออใจได้เว้ย กวางมันไม่กินเหล้าแต่กินเบียร์เหมือนเดิมใช่ไหม
เอาไปใส่ไป
แค่นี้พอ กินมากไม่ดี
แอบแอบ
ดูดไอ้หมดแก้วเลย ดูดเลย โอ้ย
เดี๋ยว
ชื่นใจไหม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับไอ้เพื่อนเลิฟอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็อีกหนึ่งคลิปที่ว่าผมจะมากินส้มตำกับมันนะฮะ อะ อะไร
ต้องร้อนเลย
นี่จานนี้นะครับทุกคน เท่าไหร่วะ เท่าหน้ามึงเลยเนี่ยดูเท่าไหร่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับมีปูแล้วก็มีกุ้งด้วยโอ้ถูกมากอันนี้เท่าไหร่กวาง
อันนี้ประมาณ
สี่สิบบาทส้มตำปูปลาร้าอุ้ย
ห้าสิบ กูมั่วเอง
ถูกมากครับ
ว่าห้าสิบ
โกหกละ
ก็มาชิมมาชิมมาชิม
อ่า
เวลากินส้มตำมันต้องกินแบบโหดโหดนิด
อ่ะ กินส้มลางจริงๆ
อืม
อะไรแหละ ข้าวเหนียวหน่อย ยกข้าวเหนียว
อะไรนะ
คล้ายๆเย็นตาโฟ ปลาหมึกแช่ด่างทับทิมปลาหมึกแห้ง
หมึกกรอบ อืม
ด่างทับทิม
อร่อย
อันนี้อะไรบอกก่อนบอกก่อน
อ่าก้อยก้อยดิบก้อยดิบ
ฮะ
ก้อยดิบ
ลาบดิบ
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้ออ่า ไม่ต้องตักเต็มเต็มเลยตักเต็มเต็มจานเลย
อืมกูกินไม่ได้แล้วเนื้อมันไปซี่อยู่พื้นเนี่ยควันกูหรอก
ตักเต็มจานเลย
กินได้แล้วเนี่ย
ดีว่ะ
กินไปนั่นไหมครับทุกคนก็คือเป็นลาบดิบนะครับเราจะอันนี้ไม่ใส่เลือดนะครับแล้วเราก็ ตรงๆแบบไม่ต้องอ้อมเลยนะครับ ผม ทุกคน ดูลูกชายเพื่อนผมเลย อยากเกี่ยวข้าง
กลางไว้ไหมเนี่ย
ฮะ เงี้ยเกี่ยวหน้าไปเนี่ย มันต้นแก่อะ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ฮะผมจะไป เปิดร้านกรอบรูปนาฬิกากับน้องโชกุนนะครับน้องโชกุน สวัสดีท่านผู้ชมยัง เดี๋ยวเราจะไปเปิดร้านทำกรอบรูปกันที่ตลาดประมงใหม่นะครับผมตอนนี้ก็เวลาก็อ่าสิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีโอเค let's go ว่า
เดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้ครับ
หนึ่งสอง
อะไรเล็กเลย ข้าวมาแค่นี้ <laughs> เอาไปนะทุกคนครับคือตอนนี้สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีเกิดเหตุการณ์แบบ มันลืมอะครับผมไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมาคือทุกอย่างตอนนี้ผมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคิดไปคิดมาผมก็ลืมเอาโน้ตบุ๊กมาโน้ตบุ๊กคือจริงๆผมเอามาแล้วแหละแต่ว่าอยู่ที่ม่วงงามตอนนี้ผมก็โทรหาเพื่อนให้เอามาให้ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรได้ ตอนนี้ผมก็จัดร้านไปก่อนแล้วก็รอโน้ตบุ๊กจาก โน้ตบุ๊กจากเพื่อนอีกทีนึง เวลาเดินทางมาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับทุกคน เดี๋ยวเราเก็บร้านเลยไหม เอาเลยไหม ง่วงยัง
ยัง
ยังยังยังแต่ว่าตานี่ปิดแล้ว <laughs> ตอนหัวค่ำนะครับบอกผมว่าไม่รู้เป็นยังไงนะถ้าอยู่บ้านเนี่ยป่านนี้น่าจะหลับแล้วพอได้มาขายของอ่ะตาสว่างเลยทุกคน เก็บเลยไหม
ได้
วันนี้ก็ รับไป เน็ตๆนะครับ เท่าไหร่สองพัน สองพันบาทครับทุกคนวันนี้ วันแรกที่ที่ออกตลาดแล้วก็ต้องนั่งในช่วงกลางคืนทำงานนะครับก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ เพลียๆอยากนอนนิดหน่อย เดี๋ยวอีกสี่นาทีนะเราเก็บร้านกันเลยนะ แกทำไมไม่จับ ลูกค้าลูกค้า กำลังจะกำลังกำลังจะเก็บร้านเดี๋ยวลูกค้า add ไลน์ก่อน เข้าไปเลย อย่าลืมส่งภาพมานะครับพรุ่งนี้ผมน่าจะมาอีกถ้า ฝนไม่ตก ลูกบ้ากูตาแดงมันออกก๊อตแล้วไง นี่เลยครับก็ตอนนี้ ก่อนเข้าบ้าน ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที ผมไม่กินข้าวแต่ว่า
ไป
โชกุนต้องกินเพราะว่าโชกุนยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ สำหรับผมก็ไข่ต้มฟองเดียวพอ <laughs> โชกุนชุดอะไรข้าวอะไร ฮะ
ข้าวผัดไส้กรอก
กับอะไร กับน้ำเก๊กฮวย
กับน้ำพริกหวย
อ๋อโอเค ของผมก็ไข่ต้มกับน้ำเต้าหู้ครับทุกคน ฮะ
กินข้าวกับเกลือซุปผัก
ซิปแพคคือไขมันใช่ไหม <laughs> วันนี้ผมต้องไป นอนบ้านน้องโชกุนบ้านเพื่อนผมนั่นแหละ อ๋อทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวนะ
ไม่มี
เออ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็นอนหลับกับน้องโชกุนนะฮะ สองแล้วโชกุนง่วงยัง
ยัง
ฮะ
ยังครับ
ยังครับ